นี่ครับ
อ๋อสตาร์ทก็มาปกติแล้ว
ใช่ครับจากกุญแจก็พับ
อ๋อนี่เรือนไมบาโดเสื่อมอย่างนี้เลย
ใช่ครับนี่แหละโพลาไรซ์มันเสื่อมครับ
คนแกะไม่เป็นนี่ไปหมดกว่าจะหาพี่เขาเจอนะถ้าหาพี่เจอตั้งแต่แรกนะผมไม่มาสองรอบหรอก สวัสดีครับเนมจากช่อง KNOW Name นะครับวันนี้เราพามาอู่ลับอีกแล้วครับลับเนี่ยผมกว่าจะเจอเขานะหาตั้งนานใครใช้รถนำเข้านะครับผมใช้ Toyota Lexus บ่อยมากใครมีปัญหาโดยเฉพาะจอด่างจอเสียจอฟิล์มมันเลือนลางนะครับเรือนไมล์เสียเครื่องเสียงมีปัญหานะครับผมเจออู่ลับครับมาดูดีกว่าว่าที่นี่รับซ่อมอะไรบ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเคเรามาหาช่างโรดกว่าจะหาพี่เขาเจอนะถ้าหาพี่เจอตั้งแต่แรกนะผมไม่มาสองรอบหรอกพี่รับทำอะไรบ้างครับ
เครื่องเสียงรถยนต์นำเข้าครับ
นำเข้า
ครับครบวงจรเลยครับทั้งซ่อมทั้งติดตั้งครับครับ
รถส่วนใหญ่รถอะไรมาที่เจอบ่อยๆเลย
ที่เจอบ่อยๆก็พวก Lexus พวกโตโยต้าพวกปาโดอะไรพวกนี้ครับ
ทุกปาโดใช่ไหมอาการส่วนใหญ่เป็นยังไงที่มา
จอด่างส่วนใหญ่ครับ
จอด่าง
ครับ
ผมมาเจอพี่เขาจากการที่ผมมี BMW Z4
ครับ
จอด่างเหมือนกันนะครับแต่เราเอาไปทำมาที่หนึ่ง <laughs> ทำปุ๊บพังกว่าเดิม <laughs> คือจอผมมันไม่พับเนอะนะมันเกิดจากอะไรพี่
ครับ ตัวมอเตอร์ servo มันไม่ตรงครับพอมันเคลื่อนแล้วมันก็จะมันอาจจะเปิดได้แล้วก็อาจจะไม่พับหรือว่าพับลงแล้วไม่เปิดอะไรครับ
ไม่ตรง แสดงว่าเป็นปัญหาปกติ
ใช่ครับ
จริงๆรถนำเข้าส่วนใหญ่ปัญหาที่ผมเจอคือเครื่องเสียงเสีย จอดับใช่ไหมพี่จอลอก
ครับ ครับ
แก้ได้หมดเลย
แก้ได้หมดครับ
แก้ได้หมดอยู่แล้วมีประสบการณ์กี่ปีแล้วพี่
โอ้ผมอยู่ในน่าจะปีผมมากรุงเทพก็ทำเครื่องเสียงปี41นะครับ
41เลย
41
โหจริงเยอะมากเดี๋ยวไปดูข้างหลังเดี๋ยวไปดูก่อนไปดูคันผมก่อน Z4 ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ
ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ไปดูก่อน ดูเดี๋ยวให้กล้องเข้ามาดูนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับนี่ครับ
เดี๋ยวกล้องลองกล้องถ่ายดู
นี่ครับ
อ๋อสตาร์ทก็มาปกติแล้ว
ใช่ครับจากกุญแจก็พับปกติแล้วครับ
กุญแจพับปกติ
ใช่ครับ เปิดก็พับขึ้นออโต้ครับนี่คือระบบสมบูรณ์ของมันครับพี่เนี่ย
สมบูรณ์แล้วจริงๆเกิดจากอะไรพี่
มันมีผลหมดอยู่ในส่วนอะไร
อ๋อในส่วนอะไรเนาะ
ตรงนั้นครับ ครับผมจะ mark ครับ จะ mark ตำแหน่ง
เครื่องจริงพี่ผมอะบอกลูกค้าตั้งแต่แรกว่าผมมันไม่ค่อยอยากเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนต้องรื้อนี่คือจอเดิมเนาะต้องรื้อออกมาแบบนี้เลยถูกไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้คือจอส่วนใหญ่ไม่ค่อยดีมันก็จะลอกก็ต้องรื้อออกมาแบบนี้นะครับรื้อเสร็จเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าใส่ไม่ดีมันก็ไม่ปกติเหมือนเดิม
ครับมันก็จะเคลื่อนนั่นเองครับมันมี
แล้วจริงๆพี่ทำ BM รุ่นอื่นด้วยไหม
ทำทุกรุ่นครับ
เดี๋ยวส่วนใหญ่มารุ่นไหนบ้างที่เจอบ่อยๆ
ที่เจอบ่อยๆก็
F10 ไหม
F10 ก็มีครับทั้งเรือนไม้ครับ
F10 เดินไฟ
ผมได้ทุกจุดนะครับถ้าเป็นครับ
ซีรีส์ 7ส่วนใหญ่มันคือราคาค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่พี่
ตัว เริ่มอยู่ประมาณสัก 4,500 ครับ
4,500
ครับแล้วแต่
เชื่อผมมาแบบนี้จบกว่าจอขีดซ่อมได้ไหม
อ๋อถ้ามัน dead pixel ต้องเปลี่ยนครับ
ต้องเปลี่ยนเหรอ
ครับก็มีอะไรก็เบิกได้อยู่ครับ
เบิกได้
ครับ
ก็คือจอเบนซ์ BM ได้หมด
ได้หมดครับ
ซีรีส์7พี่
ครับ
จอหลังทำได้ไหม
จอหลังก็ทำได้ครับ
จริงๆเหมือนจอหน้าไหมซีรีส์ 7เหมือนกันเลย
เหมือนกันครับ ฟิล์มพวกนี้คือเป็น polarized เป็น135ครับมันจะเหมือนกันครับ
เหมือนกันจริงๆทุกอย่างต้องดูที่องศาด้วยเนาะคือผมว่ามันดูเหมือนง่ายนะไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้นะครับผมเห็น
ใช่ครับ
DIY ในหลายๆช่องทำได้เหมือนกันแต่มันต้องใช้ประสบการณ์
ใช่ครับ ใช่ครับมันก็วัดฝีมือว่าเป็นเม็ดไหมอะไรสิมันมีความละเอียดจากตรงนี้ครับใครก็ติดได้ความละเอียดก็อยู่ในห้องกันฝุ่นไหมอะไรครับมัน
มันมีผลใช่ไหม
มีผลครับ
อ๋อต้องเป็นต้องทำอยู่ในห้องอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ บางทีถ้าไม่ดีก็จะเป็นเม็ดขึ้น
แล้วจริงๆมันเกิดอย่างนี้เพราะอะไรพี่มันแตกเพราะอะไร
อ๋อมันเสื่อมครับฟิล์มเสื่อมเมื่อกี้นี่มีปาโดมาเนี่ยพี่เนม
เนี่ยนี่ปาโดอ๋อนี่
นี่เลื่อนไม้ปาโดเลยครับ
อ๋อนี่เรือนไมปาโดเสื่อมอย่างนี้เลย
ใช่ครับนี่แหละโพลาไรซ์มันเสื่อมครับเราก็ติดเป็นฟิล์ม90องศาครับแต่มันจะได้ประมาณ
อ๋อ
95% แล้วครับไอ้พวกนี้ก็ผมก็ไม่ได้บอกว่า100นะครับพวกนี้คือประมาณก็พอ
แต่จริงๆนะผมแนะนำว่ามาช่างเฉพาะทางนะครับคนไม่มีประสบการณ์แกะพังหมดเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คนแกะไม่เป็นนี่ไปหมด
มันมีผลหมดครับที่อย่าง
มีผลมากๆเคสคันนี้อ่ะ
เอาอย่างเคสคันนี้ก็ได้พี่นี่ตัวนี้มันเฟืองมันจะแตกพี่นี่
อ๋อมีเฟืองผมแตกด้วย
มันคือพอมันเป็นจุด mark ใช่ไหมพี่เนี่ยมันจะเป็นตัวนี้ครับ
มาเข้าใกล้ๆอ่ะ
พอมันหลุดจากตรงนี้ใช่ครับซึ่งตัวนี้จะเป็นบ่าครับถ้าขันไม่ดีมันก็หลุดออกทีนี้มันก็ไม่มีตำแหน่งยึดน็อตผมต้องมาสร้าง น็อตขึ้นมาใหม่พี่เนม
คุณดูเวลาแกะนะพลาสติกพวกนี้มันแตกหมดเลยมันกรอบแตกหมดเลยครับ
ก็ ใช่ครับ
เนี่ยคือเป็นหนึ่งเหตุผลที่ผมมาบอกลูกค้าว่าผมไม่อยากแกะ แต่ที่นี่มีประสบการณ์ตรงมีอะไรนะครับดังนั้นมาได้เลยเนาะ
ครับมาได้เลย
เดี๋ยวไปดูเขาตรงนู้นกัน
ครับ
มาดูอีกรุ่นหนึ่งอันนี้เป็นเรือนไมล์อะไรพี่
R172 ครับ SLK 200ครับ
ตรงกลางใช่ไหมที่มันชอบเสียใช่ไหมมาดู
ใช่ครับเลื่อน ใช่ครับ ครับ
โอ้ยตัวนี้
ไอ้ฟิล์มเก่าไปเนี่ย
ไหนขอฟิล์มเก่าดูขอดูฟิล์มเก่าหน่อย
ฟิล์มอ๋อฟิล์มเก่าจะยับเลยพี่
ยับเลย
เอาขึ้นมาดูนะอาจจะเศษนะ
นี่
คือ
โอ้ดูฟิล์มเก่า
ผมซ่อมบ่อยครับพี่เนมผมมี spare เลยครับ
<laughs>
<laughs> ผมมี spare อยู่นะสัก3จอ
ใช่ต้องมี spare เนาะเหมือนกันผมทำรุ่นไหนก็ต้องมี spare ไว้ก่อน
เวลาผมไปถ้าเป็นเต็นท์ CJ ผมส่งทีมงานไปทำหน้างานเลยครับ
แล้วเวลาเปลี่ยนหูจออย่างนี้ส่วนใหญ่มันจะเลื่อนอย่างนี้นะครับ
อ๋อใช่ครับนั่นแหละครับ
นี่เลื่อนอย่างนี้ เบนซ์ส่วนใหญ่เป็นหมดนะ
ใช่ครับถ้าตัวหลักที่ผมทำจริง
อย่าง171 172ราคาประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณเท่ากันประมาณ
4,500 standard อยู่
ใช่ครับ
4,500 เนาะ
ใช่ครับ
โอเคไอ้อย่างข้างบนเนี่ยพี่มีอะไรบ้างเนี่ยเห็นพี่มีหลายชิ้น
อ๋อก็จะเป็น spare ที่ซื้อเก็บไว้พวกนั้นแหละครับเนี่ย
พวกที่เสียบ่อยๆจอ
ยังเป็นจอ BM พวกไงครับ
BM อันนั้นพวก
ครับ
F30
ใช่ครับ
อันนี้จอเนี่ยอันนี้นะเบนซ์นะ
R171 ครับ
171 171นะครับพวกนี้ก็เป็นเบนซ์ต่างๆพวกแล้วจอเรือนไมล์พวกนี้ถ้าเสียก็ซ่อมพี่ซ่อมได้ใช่ไหม
ใช่ครับพวก 212 ซ่อมครับซ่อมได้ครับ
ส่วนใหญ่อาการรุ่นเก่าก็เสียเยอะนะ
ใช่ครับมันไม่แค่ใช่แค่ LCD หรอกครับบางทีก็จะเป็นด่างๆอย่างนี้ครับ
ด่างๆพวกนี้เดี๋ยวผมเอา
ครับ
E39 มาให้พี่เขาทำนะ
ได้ครับ
ด่างนี้ก็ทำได้หมด โอเคมาดูดีกว่านี่คือกองอะไหล่ของรถอะไรบ้างพี่
ก็จะเป็นพวก Toyota Camry ครับ AV40 ครับ
อ๋อนี่ตัวนี้ป่ะ
ใช่ครับ
ที่เสียบ่อยๆ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เสียจากอะไรครับกล้องมาดูใกล้ๆหน่อย
จอก็ด่างครับจอด่างครับ
จอด่าง อันนี้พี่ standby เผื่อซ่อมเลย
ใช่ครับพวกซีดีไม่อ่านจอด่างอะไรพวกนี้ครับ
เฮ้ยผมมี Lexus เขียนข้างบนอยู่มี Lexus อยู่ป่ะครับข้างล่าง RX เขียนอยู่ข้างบน
มี ครับ
อันนี้ซีดีไม่อ่านก็ซ่อมได้
ซ่อมได้ครับ
แพงไหม
อยู่ที่ถ้าว่ามือสองก็จะประมาณ 5-6 พันครับเปลี่ยนทั้ง changer ครับก็จะได้หัวอ่านด้วยครับครับ
5-6 พัน ก็คือ Lexus ทั้งบนเป็น Lexus นะครับเป็น RX อันนี้เป็น GS
ใช่ครับ GS 300ครับ
GS 300ผมเก่งนะเนี่ยจำได้หมดเลย <laughs> อย่างพวกนี้เป็นพวกอะไรพี่
Toyota Estima ครับ
Estima ที่เจอเป็นอะไรบ้างส่วนใหญ่ที่เสีย
ครับ จ อด่างเยอะอยู่ครับตัวนี้
แล้วพี่ก็ถอดจอไปซ่อมให้เขาก่อนถูกไหมแล้วพวกนี้ฮาร์ดดิสก์เสียบ้างปะ
ใช่ครับใช่ครับ เสียครับมีบางตัวถ้าบางตัวผมถอดน็อตออกไปก็เปลี่ยนได้ครับก็มีอะไรครับ
ฮาร์ดดิสก์เสียอาการเป็นยังไงอ่ะ
ขึ้น A โปรแกรมครับ
อ๋อขึ้น A โปรแกรม
คล้ายๆกับ RX 270ครับมันก็
ก็คือรถนำเข้าอ่ะ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เสียหมดอะไรอย่างพวกนี้อะไรพี่
ตอนนั้นเป็นตัวAH 20ครับเป็นเอาครับ
AS อ๋อซ่อมได้หมดเลยจริงๆที่นี่มีจอ
ใช่ครับ
Android ด้วยนี่
มีครับ
เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งอ่ะไปดูกองอะไหล่กองนี้ดีกว่า
ก็เป็นตัว AH 20แหละครับเป็น
AH20 คือ
พวกเอาผ่านเวลไฟแหละครับ
ตัว อ๋อผ่านเวลไฟ โหพี่จริงๆพี่มีอะไรนี่จริงๆแสดงว่าเสียส่วนใหญ่เสียก็ซ่อมได้หมดเนาะ
ครับได้หมด
ส่วนใหญ่เอาผ่านเวลไฟเจออะไรพี่
ก็จอด่างมั่งแล้วก็พวก บูทเปิดไม่ติดนะครับ
บูทเปิดไม่ติด
ครับ
อ๋อจริงๆบูท
ปรับตัวนี้จะเป็นฮาร์ดดิสก์เข้าไปประมาณนี้ครับ
อ๋อเป็นฮาร์ดดิสก์ส่วนใหญ่ฮาร์ดดิสก์เสีย อ๋อพวกนี้พี่มี spare หมดอยู่แล้วเนาะ
ครับมีครับมีที่เป็นสมบูรณ์เลยแบบซื้อขายมือสองเลยก็ได้ครับ
นี่อันนี้ก็เป็นสมบูรณ์เลยมีมือสองมีเก็บ spare ไว้หมด
ใช่ครับ
รุ่นไหนเสียบ่อยๆพี่ นี่ Estima ป่ะ
ใช่ครับ Estima อย่างที่ไม่มีหน้ากากกันนะครับ
Estima อันนี้ Honda
ครับไอ G9
อันนี้อะไรพี่
น่าจะไมจัตตี้มั้งครับมัน
มาเจตตี้โอ้จริงๆซ่อมได้หมดเลย
ครับ
ถ้าวิทยุเดิมเสียพี่ติดใหม่กับซ่อมแบบนี้ไหนคุ้มกว่ากัน
อย่างถ้าเป็น Estima นะครับถ้าจะดูไฮบริดมันต้องซ่อม ดี
ใช่เพราะไฮบริดมันต้องดูระบบตรงกลางเนาะมันมี Head Unit อ่าน
ใช่ครับครับ มันดู
control ทุกอย่างข้างใน
ใช่ครับพวกจะมีฮาร์ดดิสก์ประมวลผลอยู่ตรงนั้นครับ
อ่ะงี้ Estima ซ่อมเท่าไหร่ ประมาณ
ประมาณ 4,000 ครับ ครับ
4,000 ก็คืออาการทุกอย่างเข้ามาดูก่อน
ใช่ครับ
ก็คือ 4,000 บวกลบ
ครับ
ก็เปลี่ยนจอประมาณ 4,500 ถ้าซ่อมอาการนี้
ครับประมาณ
Lexus RX อะผมเจอบ่อยๆเหมือนกัน Head Unit เสีย
ใช่ครับ
ก็อาการเดียวกันเหมือนกัน
ครับ
มันบูตเครื่องไม่ติดเลยนะพี่ ใช่ไหมมันสตาร์ทไม่ได้เลยนี่
ใช่ครับตัวนั้น
เพราะมันต้องเป็น Head Unit
ครับที่อยู่หลังเกียร์เท่านั้นพัง
อันนั้นต้องประมาณเท่าไหร่พี่
โอ้ตัวนั้นจะสูงนิดนึงครับถ้ามันซ่อมได้อยู่หลักเกือบ 20,000 นะครับพี่
เกือบ 20,000 ส่วนใหญ่เสียเพราะอะไรอะ
เคยเจอที่เป็นเคสร้านแอร์ครับตอนที่มันถอดออกมาแล้วใส่ประกอบเข้าไปช่างส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรอครับคือเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทเลย ต้อง on ทิ้งไว้สักประมาณ 5-10 นาทีครับ
โอ้ยเป็นเคล็ดลับเลยเพราะอะไรพี่
มันต้องบูตก่อนไว้ครับ ให้ฮาร์ดดิสก์มันทำงานหรือแม้กระทั่งที่มันเป็น
อ๋อ
DVD เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันอย่างเหมือนไอตัว 600 จะมี DVD ที่มันใช้ในการบูตครับสมัยก่อน
อ๋อใช่ใช่รุ่นก่อนเป็น DVD เดี๋ยวไปดู
นั่นแหละครับ ต้องให้มันพังได้เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่รอมันนะ
อ๋อโอเคงั้นไปดูดีกว่า
ต้อง
อันนี้คือตัว DVD ใช่ไหมอันเนี้ย
ครับ
ผมหาซื้อรหัสตอนนี้ Lexus Toyota มันตัวนี้คือเป็น DVD อ่าน
ใช่ครับเป็นDVD ในการบูตเปิดระบบครับ ถ้ามันไม่อันนั้นก็ขึ้น A โปรแกรมพี่
ถ้าตัวนี้ถ้าเป็นตัวเก่าๆถ้าเป็นต่ำ2012 จะเป็น DVD นะ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นจะเป็นฮาร์ดดิสก์นะผมจำได้ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
กูแม่นเหมือนกันไหมซื้อเยอะซื้อบ่อยเคยพังแต่ผมว่าพอเปลี่ยนเป็นระบบฮาร์ดดิสก์แล้วมันดีกว่า
<laughs> ใช่ครับ
เพราะรุ่นซีดีรุ่นเก่า
ดีกว่า ใช่ครับ
ฮาร์ดดิสก์จะเป็นปี13 14เนาะจะมีพวกบลูทูธทุกอย่างระบบมันจะต่างกันมากันเลย
ครับ ใช่มันจะได้บลูทูธขึ้นมาด้วยครับ
ก็คืออัปเกรดมาเหมือนกันได้หมด
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นซ่อมพวกนี้ใช่ไหมพี่อันนี้ซ่อมอะไรอย่างพวกนี้
ซ่อมอ๋อซ่อมจอครับ เอาจอถ้าเป็นไอ้ตัวนั้น
จอ
460 ครับเมื่อกี้
เสีย
ครับ จอด่างแล้วก็ไอ้ตัวไอ้ปุ่มไฟหรี่ครับ ก็ได้หมดทุกจุดอะครับพี่เนมคือพวกไฟหรี่ไม่ติดฮะอย่างคัน
อ๋อ
Lexus คันดำคันนั้นก็แอร์มันไม่ขึ้นครับ
แอร์ไม่ขึ้น
ผมก็จะมีอะไรพวกเนี้ยเนี่ยแหละที่เราดูเมื่อกี้นะครับ
เหมือนกันผมก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นผมก็จะซื้อหัวตัดซื้ออะไรมารอเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
พวกนี้มันต้องโมเนาะ
ครับมันจะสรุปอาการได้ง่ายครับ
ใช่
คือถ้าเรามีอะไรมัน
มันลองสับปุ๊บรู้เลย
ครับรู้เลยครับ
ดังนั้นจริงๆนี่เป็นถิ่นลับของคนเล่น Lexus Toyota นะรถนำเข้า
ใช่ครับ
นะจริงๆผมว่ารถยุโรปพี่ก็ได้หมดแหละ
ได้หมดครับ
แต่ส่วนใหญ่อะศูนย์บริการไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนอย่างนี้
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวไปดู Lexus กัน
ครับ
คันนี้เป็น Lexus LS 600 H ด้วย
ครับ
L ด้วยโหตัวนี้ต้องบอกก่อนหายากมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
Lexus คันนี้นะแพงมากนี่ออกมาแพงมากคันนี้เอามาทำอะไรครับพี่
การ Audio Off ครับพี่ ไม่มีเสียงจอคอนโซลกลางหลังอะมันเสีย มันก็จะเหมือนหลักการเหมือนถ้าเป็น 460 ก็จอเพดานมันจะพัง
จอพัง
มันเป็นอาการประจำตัวของมัน
อ๋อการจำตัวของมัน
ครับ ตอนนั้นผมก็เลย เสนอลูกค้าให้ลงจอ Android แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งคือเรือนไมล์มันจอด่างครับ
จอด่างปัญหาประจำของรถประมาณ10
ซึ่งที่ ใช่
กว่าปีอยู่แล้วโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
Lexus
ครับ
นะจอด่าง Lexus Toyota ด่างเกือบหมด
ใช่ครับ
แล้วพวกนี้ระบบไฟฟ้ายากกว่าปกติไหม
มีไดอะแกรมอยู่ครับพี่ก็
มีไดอะแกรมอยู่
ครับ ก็จะค่อนข้างที่แบบต้องดูดีๆครับ
ต้องเฉพาะทาง
ใช่ครับ
รถพวกนี้ครับปัญหาประจำรุ่นเครื่องเสียงส่วนใหญ่มีอะไรบ้างไออย่างพวก LS อ่ะผมขาย LS บ่อยมากเลย
อันดับแรกถ้า LS ก็จะเป็นมันก็จะเป็นแอมด้านหลังครับ พวก Mark Levinson หรือว่าถ้าจริงๆ 460 กับพวกLS 600 เนี่ย อาการ Audio Off ครับ จอเพดาน หรือว่าจอคอนโซลกลางมันจะพังครับ
พอจอพังข้างในมันเหมือนเป็น control amp ทั้งหมดมันก็เลยเงียบ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ มันจะจอมันติดอยู่แต่ว่ามันจะไม่อันนั้น
งั้นเดี๋ยวมาดูอันนี้ Lexus นะและอันนี้ อาการที่เขาตอนนี้พี่ทำคือต้องทำยังไงบ้าง
เคสลูกค้าก็เลยเปลี่ยนเป็นจอ Android เลยครับ
อ๋อแต่สมมติผมไม่เปลี่ยนเป็นจอ Android ผมทำไง ซ่อมได้ไหม
ก็ซ่อมได้ครับ
ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่
ถ้าอาการ Audio Off ก็ประมาณ 24,000 ครับ มันต้องเปลี่ยนครับ
20,000 กว่าบาท
ต้องเปลี่ยนบอร์ดไอ้จอตัวจอคอนโซลกลางครับที่มันเสียอยู่
อ๋อ
ก็มีอะไรครับ
โอ้ยรถ10 ล้าน 20,000ไม่แพงหรอกครับแต่หาอะไรให้ได้เถอะ
<laughs> ใช่ครับ
เข้าศูนย์แม่งเปลี่ยนทั้งกล่องโคตรแพงเลยบอกเลย
โง
Lexus เนี่ยแต่อันนี้เปลี่ยนจอ Android safe กว่าไหม
safe กว่าครับ safe กว่า
safe กว่าเยอะอ๋อนี่เปลี่ยนจอ Android ตรงรุ่นเลย
ครับก็จะใส่เป็นรถมันค่อนข้างใหญ่ครับพี่เนมก็เลยต้องใส่เป็นตัวนี้มันจะมีเป็นกล้องรอบคันในตัวด้วยพี่
อ๋อกล้องรอบคันในตัวเดี๋ยวไปดูอีกทีแล้วจอหลังตรงไหนเสียพี่
จอหลังก็ตรงนี้แหละครับ
พี่พาพี่เข้าไปดูหน่อยพี่จิ้มให้ดูหน่อย เสียตรงไหน
เสียรถตำแหน่งนี้แหละครับตัวนี้ผมใส่เป็นจอ Android นะครับพี่
อ๋อจอ Android แล้ว
จอ Android หน้าหลังเลยครับนี่ครับเป็นจอ Android แล้วครับ
แต่ฟังก์ชันเดิมๆใช้ได้หมดถูกไหม
ใช่ครับไอ้ตรง control ตรงไอ้ตรงด้านกลางนี่ก็ใช้ได้
ตรงกลางใช้ได้หมดอยู่แล้ว
ใช่ครับตรงโหมดตรงนี้
อ๋อนี่ใช้ได้ปกติ
volume อะไรเนี่ยครับ control ได้เลยครับ ก็เหมือนจะเหมือนมีจอ Android เล่นแยกกันได้เลยครับ
เครื่องเสียงดีเหมือนเดิมไหม
ผ่าน
Mark Levinson เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
โอ้นี่บอกเลยว่าคนเล่นนะครับอันนี้เป็นแหล่งที่ถูกต้องเลยนะแล้วอย่าง Lexus รุ่นอื่นนะพี่อย่างเช่นพวก Lexus RX 270 350 450 ปัญหาที่เจอบ่อยๆมีอะไรบ้าง
ถ้าเป็นเกี่ยวกับเสียงก็จะเป็น power amp ด้านหลังครับ
ครับ
พังของตัวมันเองครับเป็นของ Pioneer ผลิตให้
อ๋อ Pioneer
ใช่ครับ
Mark Levinson ก็มี
Mark Levinson ก็มีครับ
ถ้า Mark แพงกว่าไหม
Mark แพงกว่าครับ
ผมเจออยู่แล้วนะเดี๋ยวคุณดูแล้วรถ Mark นี่หายากมากส่วนใหญ่มันเสียเพราะอะไร
ส่วนใหญ่มันเสียเพราะตรงตำแหน่งนั้นมันไม่มีมันร้อนครับถ้าเป็น Pioneer นะมันไม่มีพัดลมแต่ว่า Mark มีพัดลมเลยครับ Pioneer
Mark มีพัดลมใช่ Mark มี 2-3 ตัวเลย
แต่ Pioneer จะไม่มี ความร้อนมันจะสะสมตรงนั้นบางทีมันก็สละชีพของมันเองครับ
แล้ว Lexus พวก LS 460 ธรรมดาที่ไม่ใช่ 600L มีปัญหาเหมือนกันไหม
เหมื
เหมือนกับพวกนี้เหมือนกัน
อนกันครับ
เหมือนกันพวก
เหมือนกันครับ
Lexus รุ่นอื่นมีปัญหาอะไรพี่ที่พี่เจอ ตัวไหนประจำรุ่น
พวก GS เหรอครับพวก GS ก็พักหลังก็เริ่มซ่อมจอด่างเยอะอยู่ครับ
จอด่างใช่
ครับ GS 250พวก450อะไรพวกนั้นก็มีนะครับ
จอด่างต้อง จริงๆต้องช่างเฉพาะทางนะที่ผมมาหาพี่เนี่ยโอ้ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคือคนทำงานไม่เหมือนกัน
ครับ
บางทีมันรถแต่ละรุ่นมันจะมีจุดเขาเรียกว่าจุดแก้ไขแต่ละรุ่นเฉพาะไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งพี่ทำทุกรุ่นอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับ
ทุกรุ่นอยู่แล้ว
ทุกแบรนด์ใช่ครับทุกที่เป็นรถนำเข้าทั้งหมดครับ
อันนี้จะเป็นจอเรือนไมล์ของ Lexus 600h นะ
ครับ
LS 600h จะเป็นจอไมล์แบบนี้แบบเดียวนะเฉพาะ600เนาะ
ครับ
ที่เป็นจอแบบนี้นะ อันนี้อาการเป็นอะไรพี่
จอด่างครับ
จอด่างโอ้มันต้องจอด่างแล้วมันจอทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
มันจอเป็นจอ LCD ใช่ไหม
ใช่ครับเป็น LCD ยาวเลยครับตัวนี้จะเป็น 12.3 นิ้วครับ
อ๋อผมเข้าใจแล้วมิน่าล่ะ 600h จึงเป็นรถที่แพงสุดเพราะออปชั่นข้างในเป็นอย่างนี้เพราะ 460L ยังไม่เป็นเลย
ใช่ครับ
อ๋อนี่ก็คือจัดการจากตรงนี้ได้เครื่องเสียงพังตรงนี้ก็ต้องเสียส่วนใหญ่ก็เสียหมดแล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับ
พี่ซ่อมได้อยู่แล้ว
ซ่อมได้ครับ
อืม 400 460L
ใช่ครับ
คันนี้อาการเป็นยังไงพี่มีซ่อมอะไร
ไอ้ control ปุ่ม control แอร์มันไฟไม่ติดเลยครับตรงนี้
ไม่ดู ไฟไม่ติดเลย
ใช่ครับผมก็
มันส่วนใหญ่เสียจากอะไรพี่
ตัว unit มันเสียเองครับผมก็จะมีไอ้ตัวที่เป็น
unit เสียเอง
second hand แหละมันถ้าเรามันมีเรา test มันได้ง่ายครับ
ศูนย์บริการยังไม่มีเลย
ใช่ครับแล้วก็ตัวเรือนไมล์
อ๋อ
จอด่างนะครับ
พี่ให้พี่สตาร์ทให้ดูหน่อยเรือนไมล์ด่าง
อ้าวกุญแจอยู่ในเอง
อันนี้ด่างอยู่ใช่ไหมครับ
ด่างอยู่ครับ
ยังไม่ได้ซ่อมอันนี้คือ before เนาะ
ครับ ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยเรือนไมล์เสียตังค์กี่บาทพี่
ตัวนี้จะอยู่ 5,500 ครับครับ
5,500 เนื่องจากมันทำยากใช่ไหม
ก็ทำแต่ผมมี spare เลยนะครับ
อ๋อพี่เปลี่ยนได้เลย
<laughs> ใช่ครับผมจะเป็นอะไร
พี่มายืนพี่เปลี่ยนได้เลยก็คือประมาณ 5,500ถ้าสมมติไอตัวไฟไม่ติดเท่าไหร่
ใช่ครับ ตัวไฟไม่ติดถ้าเป็น unit ตัวนี้จะแพงนะครับเสนอลูกค้าไปน่าจะ 8,500 ประมาณครับ
8,500 เราบอกราคาเพื่อให้รู้ว่าจริงๆมันเป็นสิ่งที่คุณต้องซ่อมแล้วที่นี่ซ่อมได้
ใช่ครับ
ผมเจออีกคันหนึ่งผมเจอบ่อยมากแล้วตอนนี้ผมเจอเลยพวก เครื่องเสียงที่เป็น Lexus อะครับที่เป็น Mark Levinson
ครับ
ส่วนใหญ่มันชอบเสีย
ครับ
ส่วนใหญ่อาการที่เจอมีอะไรบ้างพี่
ขึ้นเป็น audio off เลยครับถ้าเป็นอย่าง 460 เนี่ยจะมีจอเพดานข้างบนนะพี่ ข้างบนเนี่ยตรงคันนี้ก็มีครับ
ลองเปิดคันนี้ลองไปดูให้กล้องดูคันนี้พอจอกลางเสียใช่ไหมให้ดูก่อน
มัน ถ้าจอกลางมันเสียมันจะขึ้น audio off ครับพี่เนี่ย
จอกลางตรงนี้นะครับเสีย มันจะขึ้น audio off แล้วพวกจอ control ตรงกลางนี้เสียด้วยไหม
ส่วนใหญ่จะพังยากครับไอตัว
พังยาก
ด้านหลัง
แต่จอบนเนี่ยเสีย
ครับพอเสียปั๊บมันก็จะขึ้น audio off คือจะเล่นไม่ได้ครับ
ส่วนใหญ่ถ้าจอเสียก็มันเป็นเหมือน head unit control ทั้งหมดเลย
ใช่ครับมันเป็นอนุกรมกันครับคือถ้ามันมองไม่เห็นจอเพดานระบบก็จะไปไม่ถึง Mark Levinson ครับ
อ๋อ
ซึ่งมันอยู่ด้านหลังครับมันจะเป็นอนุกรมกัน
ถามอีกอย่างพี่ผมเจอประจำเลยแล้วทำไงให้ Mark Levinson ไม่ค่อยเสีย มีวิธีป้องกันไหม
โอ้ถามว่ากันน้ำครับ
กันน้ำใช่ไหม
กันน้ำครับแล้วก็ผมเคยเจอในเคสลำโพงนะครับลำโพงมันกาวมันหลุดครับ พอมันหลุดจากขอบประตูใช่ไหมมันก็ไว้เบียดพอไว้เบียดมันย้อนเข้าไปที่แอมครับ บางทีก็พังจากตัวลำโพงนะครับพวกนี้มันขอบขาดครับพี่เดงแต่นี่ผม
อ๋อ
ก็ซ่อมบ่อยอยู่ครับไอ้พวก GS หรือว่า 460 เนี่ยตัวลำโพง
โอเค เอางี้ดีกว่าจริงๆแค่นี้ก็เยอะแล้ววันนี้ใครมีอาการที่จอลายนะจอแตกนะครับเครื่องเสียงรถนำเข้า
ครับ ครับ
ถ้าเสียติดต่อพี่ได้ที่ไหนครับ
หน้าร้านอยู่วัชรพลซอย 4ครับครับ
แล้วเบอร์โทรพี่
เบอร์โทร 093 ครับ 583 78888
7888โทรที่เบอร์นี้ได้เลยไม่ต้องโทรหาโนเนมนะ
ครับ
<laughs> โทรหาพี่เขาปัญหาเล็กๆเนาะถ้ามีอะไรรีบเข้ามาแก้
ใช่ครับ
เพราะจากประสบการณ์ผมอะถ้าแก้ถูกมันไม่ต้องบานปลายนะ
ใช่ครับ
รถผมต้องโดน 2-3 รอบเลยเฉพาะ Lexus ผมเคยใช้ Lexus เป็นคนบ้าน Lexus เนาะ พวกแอมพวกทุกอย่างเนี่ยถ้าไปไม่ถูกที่ยังไงก็ซ่อมไม่ได้
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่นี่มีอะไรนะครับยังไงก็มาหาพี่เขาได้จริงๆเนี่ยอู่ลับเลยนะกว่าจะเจอพี่เขาเนี่ยผมค้น Google เจอเนี่ยก็มีอะไรก็ติดต่อเขาได้นะครับหรือจะซื้อขายนะครับจะซ่อมรถก็ ทักโนเนมมาได้เลยนะครับโอเคงั้นลาแล้วครับพี่ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่แดง